เนี่ยตรงนี้ดักโอ้ กับไฮแซบ โอ้ โอ้ทางมันมานี่ โอ้กับไฮแซบ โอ้นู่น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 โอ้
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาดักหนูครับ จะพามาดักหนู ออกมาซะเย็นเลย ตะวันเปียงปากก๊อกอีกแล้วครับ <laughs> ส่งปากโจโล วันนี้ลุงเนตรใช้กับดักฟ้าผ่าครับ หมายก็มีไม่เยอะลุงเนตรมาดูไว้ละ มีไม่กี่หมายหรอกเลยออกมาเย็นเลย เดี๋ยวไปดักหนูด้วยกันครับ จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ช่วงนี้ดักหนูบ่อยหน่อยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ มาดักหนูตะวันจะตกดินละเดี๋ยวจะไม่ทัน กับฟ้าผ่าครับกับฟ้าผ่า กับฟ้าผ่าหกหลังเหมือนเดิมหกหลัง ลุงเนตรจะดักปากรูนะครับ กับฟ้าผ่าเนี่ย วันนี้ดักปากรู ตะวันเปียงปากก๊อกอีกละ <laughs> แต่วันนี้ลุงเนตรจะพักปูแหงนสักหน่อยครับ ลุงเนตรกินทุกวันเลยเหนื่อย เดี๋ยวดักกับฟ้าผ่าเสร็จลุงเนตรจะกลับบ้าน จะกลับบ้านครับ ตอนกลางคืนก็ออกมาดู ดักเสร็จกลับบ้านก่อน เล่นมันปากรูเนี่ย เอา มาเย็นตะวันก็จะตกดินละ เดี๋ยวตรงนี้อีกหลังนึง ตรงนี้ตรงนี้ดักตามทางมานะครับ ทางเลื่อมๆเนี่ยลองดู ลองดักตามทางดู กับฟ้าผ่าหกหลังหมานไม่หมานเดี๋ยวรู้กัน เล่นมาตามทางเนี่ยวันนี้ เอาเดี๋ยวหมายไว้หน่อยกลัวหลงครับ พระอาทิตย์ก็จะตกดินละ โอ้ นี่เล่นมันปากรูเนี่ยครับนี่ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ วัดดวงครับวัดดวง เอาละ เลขสามหลังเลขสามหลัง รีบด่วนรีบด่วน ฟังหมายไว้หน่อย นี่รูครับนี่รู แต่รูนี้รูนี้จะดัก นี่นี่ทางมันขึ้นมานี่จะดักทางมันนะครับเนี่ย นี่ไม่ดักจะดักทางมันนี่ ทางเริ่มเลยขึ้นมาเนี่ย ดักทางดักทาง หมานไม่หมานเดี๋ยวรู้ <laughs> กับฟ้าผ่า ดักทางมันครับ เอาละ เลขสองหลัง ไป รูสวยๆเลยครับ โอ้ ตรงนี้ดักทางมันทางเริ่มเลย ตรงนี้ดักทางครับรูอยู่โน่น ลองดู ดักปากรูบ้างดักตามทางบ้างเนาะ เหลือสองหลังเหลือสองหลัง เดี๋ยวจะหลงครับเหลือหลังเดียว โอ้ยดูรู นี่ รูใหญ่เลย รอยมันเดินครับดูรอยมันเดินนี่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  นี่นี่เอานี่ดีกว่า อืม นี่นี่นี่ตรงนี้สวยเลยนี่ เล่นมันขวางทางเนี่ยครับ เดี๋ยวดักกับดักเสร็จ ลุงเน่จะกลับบ้านก่อนนะครับ วันนี้ขอพักปุ้งแหวนหน่อยเหนื่อยครับเหนื่อย <laughs> เพลียกินทุกวัน ตอนกลางคืนเข้ามาดูด้วยกัน เอาละ ฟังปีไปหน่อยหมายหมายหมาย เอา อะกลับบ้าน เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นด้วยกันว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า <laughs> ดักกับดักหกหลังครับกับฟ้าผ่ากลับบ้านกลับบ้าน ไปครับ เดี๋ยวลุงเนตรเข้าบ้านก่อนนะ เพราะว่า หมายที่ลุงเนตรมาดักเนี่ย ห่างจากบ้านประมาณสามโลกว่าๆครับเดี๋ยวเข้าบ้านก่อน วันนี้พักทุ่งแหน จะที่ก็พักครับ <laughs> พักกับลุงเนตรพักตับกันบ้างเนาะ กลับบ้านกลับบ้านพักก่อนครับ โดนะ สามทุ่มโดนะจะออกมา เดี๋ยวมายามหนูลุงเนตรนะครับคืนนี้ ถึงบ้านแล้วครับ <laughs> หนาว มืดเลย ปนางทำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวลุงเนตรกินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะออกไปยามหนูนู่นนะสามทุ่มกว่านู่นละจะออกไปครับดึกๆหน่อยเนาะ จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะกับดักฟ้าผ่าเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ ไปครับ ไปยามกับดักหนู <laughs> ลุงเนตรกินข้าวอิ่มละ จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ หนาวครับหนาวเปลี่ยนเสื้อละใส่เสื้อแขนยาว ได้ทั้งตัวหรือเปล่าไม่รู้ เอา รถจอดไว้นานเป็นแบบนี้ละ ไปยับกับดัก โอ้ย หนาวครับขี่รถมา หนาวเลย ออกมานี่ก็ดึกแล้วนะเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปยามกับดักด้วยกัน จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าไม่รู้ น้ำค้างติดยอดข้าวเต็มเลยครับเนี่ย น้ำค้างแรงดูหลังแรกครับ ทำงานหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยลุงเนตรหมายไว้เนี่ย กับฟ้าผ่ากับฟ้าผ่า ทำงานไหม เฮ้โอ้ ทำงานทำงาน ทำงานครับ โอ้ยแต่ตัวไม่ใหญ่ นี่ ตัวไม่ใหญ่ โอ้กำลังจะเข้ารูเลย ไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยใหญ่ลูกมันว่างแบบเนี้ย เอาติดแล้วก็เอากระดูกกรอบ ก <laughs> ระดูกกรอบ ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่สวยเลยนะเนี่ย ตัวเล็กครับเต็มเต็มเลย นี่ อืม เอาเอาติดแล้วก็เอา พอได้ตำน้ำพริก ดักอีกครับดักอีก ก็ถือว่าได้แต้มเนาะถือว่าไม่แห้ว กับฟ้าผ่ากับฟ้าผ่า ไปตัวหนึ่งครับ <laughs> ดูต่อดูต่อ หลังแรกก็ติดครับแต่ตัวไม่ใหญ่เลย ดูหลังสองหลังสอง ลุงเนตรหมายไว้เนี่ย หลังสองนี่ลุงเนตรดักตามทางมันนะเมื่อกี้ดักปากรู ทำงานหรือเปล่าดักตามทางเนี่ย โอ้อยู่เหมือนเดิมครับนี่ ทางวิ่งมันนี่เลื่อมเลย ไม่ทำงานไว้พรุ่งนี้เช้าครับ สองหลังได้มาตัวหนึ่งดูหลังที่สามครับ หลังที่สาม ทำงานหรือเปล่าแค่นั้นเอง หลังนี้ลุงเนตรดักปากรูนะ เอาหรือเปล่า ดักปากรูเลย โอ้ <laughs> นิ่มซิงอยู่เหมือนเดิม ไม่ลั่นไม่ลั่นเอาไว้พรุ่งนี้เช้า <laughs> กำลังได้มาตัวหนึ่งครับ รูหลังที่สี่ รูใหญ่มากนะรูเนี่ย โอ้ นี่นี่นี่ดูทางมันครับ ออกจากรูมานี่ขึ้นไปนี่ข้ามคันนา อืมยังไม่ออกยังไม่ออก ดูหลังที่ห้าครับนี่ ลุงเนตรหมายไว้นี่ ทำงานหรือเปล่า <laughs> ในตัวนิดเดียวเองตัวเนี้ย กลับเอียงกลับเอียง กลับเอียงอีกแล้ว <laughs> ติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอ้โห โอ้โห ดู โอ้ ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ โอ้โห โอ้ยเต็มเต็มเลยครับ ลุงเนตรบอกกลับเอียงกลับเอียง โอ้ยยังอ่อนอยู่เลย โอ้ ไม่ใช่การคอไม่ใช่การคอ โอ้ <laughs> เกือบกลางตัวใหญ่จริงๆ โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่ๆยาวๆอยู่แล้วครับกับฟ้าผ่าทำงาน <laughs> เอาละไม่เหี่ยวละสองตัวสองตัวมานั่นหมานเดี๋ยวปลดก่อน นี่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 ดักตามทางครับ โอ้ใหญ่เลย นี่ลูกมัน <laughs> ตัวไม่ค่อยใหญ่รุ่นนี้รุ่นกระดูกกรอบ แต่รุ่นนี้รุ่นใหญ่ครับโอ้ไม่โดนกันคอ เกือบกลางตัวครับ นี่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  พอได้ตำน้ำพริกพอได้ตำน้ำพริก ไม่แห้วละสองตัวสองตัว เอา ดักอีกครับเนาะดักตามทาง มันอาจจะมีตัววิ่งมาอีก เอา ดักอีกครับ โอ้ยโอ้ย กับฟ้าผ่าก็ลั่นโอ้ หลังไหนลั่นหลังนั้นหมานเอา เอาเอาเอา ลั่นได้ยังไงเนี่ย โอ้ยอย่าหนีบมือนะ ลั่น <laughs> เอาละ ไว้รู้พรุ่งนี้เช้าอยู่ครับ <laughs> สองตัว ตัวเล็กตัวตัวใหญ่ตัวพอได้ตำน้ำพริกครับ ไปดูหลังสุดท้ายหมานหรือเปล่า ดูหลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย ถือว่าไม่เหี่ยวแล้วล่ะได้สองตัว กลับเอียงหรือเปล่าหลังสุดท้าย ลุงเนี่ยดักตามทางเลยนะ โอ้ยไม่ลั่นไม่ลั่นไม่ลั่น อยู่เหมือนเดิมนี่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  หนิมซิ่งทางเริ่มเล็ด อืม อ๋อ ไม่แห้วครับไม่แห้ว ได้สองตัว กับฟ้าผ่า ตัวใหญ่ตัวตัวเล็กตัว <laughs> เนี่ยครับแต่ยังพอได้ตำน้ำพริกเนาะ โอ้เบียดน้ำค้างหมดเลย ตัวสวยตัวสวย ไปกลับบ้านครับพรุ่งนี้เช้าเขาว่ากันใหม่ วันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วลูกได้ดักกลับหกหลังเองเนาะได้ตัวถือว่าหมานละถือว่าไม่แห้วละ โอ้ยน้ำค้างลงแรงเลย สวัสดีตอนเช้าครับ ไปเดี๋ยวเราไปยามกับดักฟ้าผ่าด้วยกันเมื่อคืนได้ไปสองตัวตัวใหญ่ตัวตัวเล็กตัวเช้านี้จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ดูหลังแรกหลังแรก โอ้ยหลังแรกเอาอีกแล้วครับ นี่ ตัวไม่ใหญ่ อืม แต่ก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่ พอได้ตำน้ำพริก <laughs> เอาถือว่าไม่แห้วแล้วครับหลังแรกหมานมันหมานไปดูต่อหมานมาตัวหนึ่งละ นี่นี่นี่ หนูกระทงหนูกระทงแต่ก็ตัวสวยเหมือนกันไม่ถือว่าใหญ่ ดูหลังสองหลังสอง ทำงานหรือเปล่าหลังสอง โอ้นิมซิง <laughs> นิมซิง ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ ย้ำกลับสองหลัง หลังที่สามทำงานหรือเปล่าแค่นั้นเอง ดักไว้เนี่ยครับ หมายไว้ด้วย โอ้ยไม่ลั่นไม่ลั่น <laughs> อยู่เหมือนเดิม นิ่มซิ่งครับนิ่มซิ่งไม่เป็นไรได้มาตัวละ ดูหลังที่สี่ครับหลังที่สี่ เนี่ยตรงนี้ดักโอ้ กับไผ่แซบ โอ้ เนี่ยลุงเนี่ยดักไว้ที่ทางมันข้ามคนาเนี่ย เนี่ยข้ามไปเนี่ยทางเริ่มเลย โอ้ โอ้ทางมันมานี่ โอ้กับไผ่แซบ โอ้นู่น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 โอ้ โอ้ นี่ลากมานี่ โอ้โห ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่อีกแล้ว โอ้ มันหนูหรือมันแมวครับเนี่ยโอ้โหหนักตึกกึกหนักตึกกึก โอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้โห โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้ ว่าแล้วมันลากกลับมาได้ไกลขนาดนี้มันต้องตัวใหญ่ใหญ่จริงๆอ้วนตึกเลยครับ โอ้ ไม่เหี้ยวไม่เหี้ยว นี่แหละของใหญ่ทั้งนั้นของใหญ่ มานมันหมาน ดูกันจะจะดูกันจะจะใหญ่จริงใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่มาก ก้านคอเต็มเต็มเลยก้านคอนี่ เอาละพอได้ตำน้ำพริก นี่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 หมานไหมครับ ดูหลังที่ห้าหลังที่ห้า พอได้ตำน้ำพริกแล้วหลังที่ห้าเมื่อคืนติดนะเมื่อตอนกลางคืนได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่ด้วย โอ้ แบบนี้ลั่นแน่ติดหรือเปล่า โอ้ ไม่ติดครับหลุดอีกแล้วหลุด โอ้มันหลุดได้ไงเนี่ย โอ้หลุดหลุดหลุด หลังที่ห้าหลุด ร้อนดึงกลับมานี่ครับหลุด ดูหลังสุดท้ายครับ หลังที่ห้าหลุด ลอยลากกลับไปไกลเลย โอ้หลังสุดท้ายไม่ทำงาน ก็ถือว่าไม่แห้วแล้วครับเด็กตัวใหญ่ๆเลย โอ้ยรู ไม่ทำงาน มา สรุปผลงาน เป็นไงครับ วันนี้ได้ตัวโคตรใหญ่ตัวนึงครับตอนเช้า นี่นี่นี่แล้วก็ตัวนี้รุ่นกระทง เมื่อตอนกลางคืนก็ได้สองตัวครับแต่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ตัวตัวเล็กตัวแต่ตอนเช้านี่ ตัวใหญ่ตัวแล้วก็รุ่นกระทงตัวหนึ่ง สวยสวยสวยๆ พอได้ตำน้ำพริก <laughs> ไปได้กลับบ้าน ไม่แห้วไม่แห้วเนาะมาเมื่อไหร่ก็ไม่แห้วอย่างนี้ค่อยชั่ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ได้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปากไปกลับบ้านครับกลับบ้าน
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย